สวัสดีครับ ผมลูกพ่อฮีโร่ครับผม ตัวแรกของฟาร์มของคอกงัวเรานะครับ ลูกเจ้าฮีโร่แองกัส เลือดห้าสิบ กัดกี้ เกิดวันที่ สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ลูกพ่อฮีโร่นะครับ พ่อพันธุ์จากออสเตรเลียนะครับวันนี้มาอยู่ที่ อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ เกิดวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็อายุได้ ได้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 เท่าไหร่เนาะ เก้า เก้าวัน นะครับได้เก้าวัน วันนี้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองพันร้อยหกสิบห้า ดูแข้งขาเขาครับ ดูขาหน้า ครับ